กลางดึกที่ผ่านมาค่ะ เกิดน้ำป่าพัดคอสะพานและถนนเข้าหมู่บ้าน ในพื้นที่บ้านจันตะแปะ ตำบลจันทเขม อำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี เกือบใช้การไม่ได้ แม้สภาพอากาศฝนจะตกลงไม่มาก แต่คาดว่าน่าจะเป็นปริมาณน้ำฝนที่จะสะสมกันมาหลายวันค่ะ นายสุเนศเฉียงเหนือ นายกเทศมนตรีตำบลจันทเขม อำเภอเขาคิชกูฏ พาผู้สื่อข่าว CTV ออกตรวจสอบสภาพน้ำป่าที่ไหลหลากเมื่อคืนที่ผ่านมา ในพื้นที่บ้านจันตะแปะ หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 8 ในเขตพื้นที่ตำบลจันทเขม พบว่าคอสะพานได้รับความเสียหาย จนเกือบใช้การไม่ได้ และคอสะพานแห่งนี้เมื่อเกิดน้ำป่าไหลหลากจำนวนมากครั้งใด คอสะพานก็จะได้รับความเสียหายทุกครั้ง ทำให้ชาวบ้านที่ประกอบอาชีพสวนยางพารา ที่ปลูกใหม่และเก่า ได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากเกรงว่าจะทำให้เกิดอันตรายที่ต้องใช้สะพานแห่งนี้ แม้ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาไม่รุนแรง แต่ใช้ระยะเวลาเพียงไม่นาน ก็เกิดปัญหาการระบายน้ำไม่ทัน จนน้ำในพื้นที่ราบสูง ไหลลงมาในลำคลองบ้านจันตะแปะ และพัดคอสะพานและถนนเสียหาย ซึ่งนายสุเนศเฉียงเหนือเปิดเผยว่า ตั้งแต่วันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมา ปริมาณน้ำฝนจากเขาสอยดาวเหนือ ฝนได้ตกลงมาตลอดเวลาอย่างต่อเนื่อง จนไม่มีพื้นที่อุ้มน้ำ ทำให้น้ำไหลลงมาอย่างรวดเร็ว ลงสู่ลำคลอง กระแสน้ำที่ไหลอย่างรวดเร็ว ทำให้น้ำไหลลงมาตามลำคลอง เกิดการกัดเซาะ จึงทำให้พื้นที่ดังกล่าว ได้รับความเสียหาย นอกจากคอสะพานที่จะเข้าหมู่บ้านเสียหายแล้ว ยังมีถนนเสียหายอีกด้วย
ก็ทางตำบลจันเขมก็ประสบปัญหาอุทกภัย เมื่อวันที่ 14 คือเมื่อวานเวลา ประมาณ 16 นาฬิกาถึง 2 ทุ่ม เหตุเกิดคือน้ำป่าไหลหลากนะครับคือ ฝนนี่จะตกจากเทือกเขาสอยดาว เขาจันตะแปะ นะครับและทำให้ คอสะพาน ชำรุดเสียหาย ทั้งหมด 3 จุด นะครับและเส้นทางราษฎร 2 จุด ที่เสียหายนะครับและตอนนี้ทางเทศบาล ตำบลจันทเขมนี่ก็ได้ดำเนินการซ่อม เมื่อวันที่ 12 ก็ได้ชำรุดเสียหายแบบนี้มา1ครั้ง นะครับแล้วก็มาเมื่อวานคือวันที่ 14 ก็ได้พังเป็นครั้งที่ 2 แบบนี้นะครับก็ทางเทศบาลได้ ดำเนินการซ่อมเนื่องจากทางเทศบาลนี่ก็มี แมคโคร แล้วก็6 ล้อ ก็มาช่วยกันแล้วรถเกตนะครับก็ดำเนินการทันต่อเหตุการณ์ตั้งแต่เช้า วันที่ 15 มานะครับ ครับตอนนี้ราษฎรก็2เส้นทาง นะครับ3เส้นทางที่ สัญจรไปมาไม่ได้ตอนนี้ทางเทศบาลตำบลจันเขมก็ดำเนินการกำลังช่วยเหลือและซ่อม ทางทุกสายที่ขาดอยู่ครับ